จริงหรือมั่ว คนเบื้องหลังแฉพฤติกรรมนักแสดงดัง แต่คดีพลิกเจอชาวเน็ตจวกยับ เป็นประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในโลกทวิตเตอร์ขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อมีผู้ทำงานเบื้องหลังที่ทำงานร่วมกับนักแสดงซีรีส์วายได้ออกมาโพสต์ข้อความเมาท์การทำงาน โยงนักแสดงดังเบื้องหลังมีพฤติกรรมที่ไม่โอเค กดผู้จัดการ สั่งด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ ภาพลักษณ์ที่แสดงออกเบื้องหน้าดีแต่เบื้องหลังพลิกล็อก โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์แอคเคาท์ที่อ้างว่าตัวเองเป็นผู้จ้างงานศิลปินได้ทวิตข้อความว่า วันนี้ถ่ายงาน นสด ซรว ท่านหนึ่งที่ค่าตัวสูงลิบ คิดว่าจะทำงานง่ายจากภาพลักษณ์ที่เห็นตามสื่อตัวจริงทั้งกดผู้จัดการสั่งคนอื่นด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดีเลย จนทีมงานเกร็งกีดิวไปหมด กูผู้จ้างงานก็ปวดหัว คิดผิดที่ไม่หาข้อมูลเบื้องหลังก่อนจ้างงาน ไมเกรนขึ้นแล้วค่ะ นิสัยพลิกล็อกมาก ค่ายควรดูแล หลังจากนั้นมีผู้ใช้ทวิตเตอร์คนอื่นๆก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับประเด็นนี้